ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุศรีจอมทอง พระธาตุประจำปีชวด ชาวล้านนานั้นมีความเชื่อเรื่องพระธาตุประจำปีเกิดค่ะ โดยเชื่อว่าก่อนที่วิญญาณจะมาปฏิสนธิในครรภ์ของผู้เป็นมารดา วิญญาณจะลงมาชุธาตุซึ่งหมายถึงการที่ดวงวิญญาณจะลงมาพักอยู่ที่เจดีย์แห่งใดแห่งหนึ่ง โดยมีตั๋วเปิ้ง สัตว์ประจำนักษัตรพามาพักไว้ค่ะ และเมื่อได้เวลาดวงวิญญาณก็จะเคลื่อนจากพระเจดีย์ไปสถิตอยู่บนกระหม่อมของผู้เป็นบิดา เป็นเวลา 7 วัน ก่อนที่จะเคลื่อนเข้าสู่ครรภ์ของมารดา และเมื่อเสียชีวิตลงแล้ว ดวงวิญญาณก็จะกลับไปพักอยู่ที่เจดีย์นั้นๆ ตามเดิมค่ะ ดังนั้นการมีโอกาสไปกราบไหว้พระธาตุประจำปีเกิดของตน อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตก็เชื่อว่าจะเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อีกทั้งยังเชื่อว่าเมื่อตายไปแล้วดวงวิญญาณจะกลับไปยังพระธาตุองค์นั้น และไม่ต้องเร่ร่อนไปในทุคติภูมิค่ะ ส่วนใครที่เกิดในปีชวดนั้นก็จะต้องมากราบไหว้บูชา พระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้นั่นเองค่ะ ตามตำนานเล่าว่าในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เคยเสด็จมายังบริเวณนี้ และตรัสว่าในอนาคตที่นี่จะเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุของพระองค์ค่ะ ได้แก่พระบรมธาตุส่วนทักษิณโมลีธาตุจอมหัวเบื้องขวาธาตุกระดูกด้ามมีดหรือไหปลาร้าเบื้องขวา และพระธาตุย่อยอีก 5 องค์ค่ะ และตำนานยังกล่าวถึงพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ชาวอินเดีย ว่าเป็นผู้อัญเชิญพระบรมธาตุมาประดิษฐานไว้ที่ดอยจอมทองตั้งแต่พ.ศ. 218 โดยได้อัญเชิญพระบรมธาตุสู่คูหาใต้พื้นดอยจอมทอง จนมีการก่อสร้างสถาปนาวัดพระศรีจอมทอง และมีการค้นพบพระบรมธาตุในกาลต่อมาค่ะ ในพ.ศ. 2060 เมื่อครั้งพระเมืองแก้วเป็นเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ขณะนั้นจอมทองเป็นส่วนหนึ่งของล้านนาค่ะ พระเมืองแก้วได้ทรงรับสั่งให้มีการปฏิสังขรณ์ปลูกสร้างพระวิหารสี่มุกหลังหนึ่ง ยึดตามแบบของวิหารวัดศรีภูมิ ในตัวเมืองเชียงใหม่ แล้วสั่งให้ก่อปราสาทหลังหนึ่ง ให้เหมือนปราสาทอันมีอยู่ในพระอุโบสถวัดมหาโพธิ์หลวง หรือวัดเจ็ดยอด เพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุนั่นเองค่ะ จากนั้นก็ทรงรับสั่งให้ช่างทอง สร้างโกศทองคำเพื่อเป็นที่บรรจุพระบรมธาตุ ทรงประกอบพิธีสมโภชเฉลิมฉลอง และอัญเชิญพระบรมธาตุเข้าไว้ในโกศทองคำและประดิษฐานไว้ในบนดบปราสาทนั้นค่ะ เมื่อมายังวัดพระธาตุศรีจอมทองแล้ว จะได้พบกับเจดีย์สีทองอร่าม หรือพระเจดีย์สีจอมทองที่สร้างด้วยศิลปะล้านนาค่ะ ส่วนที่อยู่ติดกันก็คือ พระวิหารหลวงทรงจัตุรมุขอันเป็นที่ประดิษฐานพระบรมธาตุ องค์พระธาตุนั้นบรรจุอยู่ในโกศทองคำซึ่งประดิษฐานอยู่บนมณฑปปราสาทหรือกู่ ซึ่งเป็นอาคารขนาดเล็กสำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปหรือพระบรมธาตุโดยกู่นี้เปรียบเสมือนปราสาทที่ประทับของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะ ประชาชนสามารถเข้าไปสักการะพระบรมธาตุภายในวิหารหลวงกันได้นะคะ ด้านหลังมณฑปปราสาทหรือกู่มีพิพิธภัณฑ์เก็บรวบรวมพระพุทธรูปทั้งทองคำและเงินโบราณไว้ รวมถึงโกศสรงน้ำพระธาตุและยังมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆของสงฆ์อีกด้วยค่ะ ที่บริเวณจุดทางออกพระวิหารหลวง มีการทำบุญเสริมดวงตามปีเกิดของตัวเองใน 12 ราศีด้วยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ผู้ที่สนใจร่วมบริจาคนั่นเองค่ะ และนอกจากการสรงน้ำพระธาตุซึ่งเป็นประเพณีสำคัญใน ทุกๆ ปีแล้ว ยังมีประเพณีแห่ไม้ค้ำโพธิ์หรือไม้ค้ำสลีในช่วงวันปีใหม่หรือวันสงกรานต์ โดยประเพณีนี้มีมายาวนานถึง 200 กว่าปีแล้วค่ะ ซึ่งการถวายไม้ค้ำโพธิ์นอกจากจะเป็นการค้ำยันกิ่งไม้ไม่ให้ล้มแล้ว ยังมีความหมายไปถึงการค้ำชูพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบต่อไป อีกทั้งยังเชื่อกันว่ากุศลในการถวายไม้ค้ำโพธิ์นี้จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้เจริญขึ้นไม่ตกต่ำ และมีคนคอยช่วยเหลือค้ำชูไปตลอดนั่นเองค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดในปีชวด หรือในปีนักษัตรอื่นๆ ก็สามารถมากราบไหว้พระบรมธาตุและพระธาตุประจำปีเกิดปีชวดนี้ได้ที่วัดพระธาตุจอมทอง เพื่อให้เกิดเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต อีกทั้งยังได้ชมศิลปะแบบล้านนาที่งดงามภายในวัดอีกด้วยค่ะ